ยังไงยังไงมันก็น่าจะได้นะเพราะแบบ ยังไงเราก็ได้กันทั้งคอนอยู่แล้วอ่ะ
อย่างนี้ซีซั่นหน้าก็คือขึ้นยากเลยใช่ป่ะถ้าเราจะคอน
ใช่
ไปต่อไปต่อนะ
เพราะว่าคะแนนมันจะเท่าๆกันแล้วเราก็ต้องเบียดกันเองเปล่าวะ
ได้พี่ได้
คะแนนซีซั่นหน้ามันก็จะเยอะแล้วไงไอ้พวกที่อยู่คอนรีลงมามันก็จะไม่ได้รีลงมาต่ำเหมือนเดิม
เออตอนนี้เราก็ขึ้นไปยากแล้วดิ
ไอ้ที่หนึ่งที่สองที่สามเล่นกันได้ไงผมยังไม่รู้เลยนะกี่แต้มอ่ะ
พูดยากไหมมองว่า
เออพี่เห็นแล้ว
ห้าพันกว่า
คิวได้สิบสองอะ
เล่นกันไปได้ไงไม่รู้
ยากไหมหรอยากไหมมองว่ามองว่าไม่น่าไม่น่ายากมากเพราะบางคน เอฟ พี พี พอได้ปุ๊บแม่งก็ไม่เอาละ เหมือนว่าเก็บคอนเฉยๆอะ
เหี้ยพี่ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะได้เปล่า
แต่ก็ไม่แน่
มาปาพัดลมหน่อยดิ
น่าจะน่าจะได้นะ ถ้าเล่นทุกวันทุกวันทุกวัน
ไอ้เหี้ยนี่ก็เกือบทั้งวันแล้วนะ แต่ไม่ว่างอะถ้าว่างทั้งวัน
มองว่าได้ ปีศาจอะปีศาจก็เลยพี่เก่งทุกวันอยู่ดี
อืม
จริงปีศาจแล้วก็เหนื่อย
บูมบูมก็จะไอ้บูมก็จะคอนแล้วจะจะ
ทำไม
master แล้ว
ใช่แบบชวนมันเล่นมันก็เก็บแต้มมันบอก
คอนเทนเดอร์หนึ่ง
เมื่อวานมันบอกเล่นนั้นคอนไม่ไหวบวกน้อยมันให้ปั๊บไปสมัครตัวไก่เล่นนะพี่
เชื่อมันก็ได้อยู่มันไม่ไม่น้อยมาก
เหลือกูซินะที่ยังไม่คอนนะ
เฮ้ยไม่ได้เหลือพี่ดิน
เฮ้ยหมายถึงว่าใกล้อ่ะ
ไอ้บิวไง
เออ ไอ้บิวมันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้อะแต่กูนี่โอ้โห
คูณสอง
เออ
น่าสงสารว่ะพูดแล้วน่าสงสารนะ
เออโคตรเหี้ยฟุ้งไปบ้านแม่งตอนวันที่เปิดเกมพอดี จะร้องไห้
เอาจริงๆนะถ้าถ้าพี่อ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดเนี่ยติดเล่นตัวใหม่นะ พี่ก็เท่าพวกพี่น่าจะเท่ากับพวกเองเลย
ได้อยู่
ใช่พี่สร้างตัวใหม่ได้ชุดดีไง
พี่เปิดชุดแมวแล้วไปเปลี่ยนตัวไงใช่ ถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะน่าจะป่านนี้ก็น่าจะคอนแล้วแหละ
คอนสองคอนสามแล้วพี่
แต่ก็อีกอะต้นซีซั่นเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้คอนด้วย
อืมไม่รู้ว่าคนจะเล่น เล่นแบบไอ้เนี่ย
แต่ เอฟ พี พี อ่ะมันมันก็อยู่ประมาณเนี้ย
พี่ เอฟ พี พีโซโล่เขาบอกเก็บง่าย
แต่ไม่
เค ดี ยี่สิบกว่าๆคอนนะพี่
เคดี
โอ้
ยี่สิบเลยเหรอปะ
ใช่พี่
มันเล่นกี่วันต่อกี่ตาต่อวันวะนะ
แต่โมบาย
พวกเราปีศาจ
เอฟ พี พีก็ไม่ เอฟ พี พี ก็ไม่ค่อยไหลนะ
อืม
ไม่ไหลเท่า ทีวีพี
มันหาห้องยากครับว่า
เออใช่
หาห้องเป็นนาทีห้านาทีอะ
ถูกปะ ไอ้เหี้ยก็ดูตัวแม่งแชร์ขนาดนั้น
เอ้ยพี่มีท้ายทนายให้ ใครเอาท้ายทนายไหมมีสองอัน
ไม่ไม่ไม่
เอาเอาครับ
ครับเอาพี่ปาเอาปาอันหนึ่ง
เก็บเผื่อไว้หลังรถได้ไหมพี่ถ้ามี
ได้พี่ เดี๋ยวพี่เกมฟาร์มเหมือนว่าฟาร์มนอกข้างนอกให้
เอ๊ะมันจะไม่มี เอส แอล อาร์ ให้กูเลยเหรอ แมนชั่น เชี่ยอะไรเนี่ย
แต่ว่าไม่แน่อาจจะได้นะเพราะว่าอาจจะได้นะคอน จากไดมอนด์เหรอต้องขยันเล่นหน่อย
แรงมันรีวันไหนเหอะ
อีกเดือนกว่าๆพี่
แต่ นะ
โอ้ย
เอออีกเดือน
กูน่าจะทันแหละ
สี่สิบสี่สิบกว่าวันอะ
ดูหนักใจเนาะพี่ดิน
หนักใจดิ อยากได้เลย แต่แบบ กูอาจจะไปได้วันสุดท้ายที่แม่งรีเลยนะ
พี่เกมพี่มา
อย่างน้อยปีศาจจะอยู่ข้างๆ
ระเบียงไม่ฟาร์มแล้วพี่ ระเบียงยังไม่ฟาร์มนะ
ระเบียงอะเหรอ
ระเบียง ที่บอร์ดเดินมา
ฟาร์มไม่ได้
เดี๋ยววะพี่เอา
เอายิงเลยยิงดิสามี
ไอ้สีแดง พี่ยิงเลย อ่า
เหี้ยเกลียดมายิงบอทไอ้สัสเอ้ย
ฟาร์ม
<laughs>
ไอ้ใหญ่พี่ได้แรงไง
ยิงเลยยิงเลย อ๋อ
เขาไม่ ซี เค ดี เกมนี้หรอก
โอเค
เออแต่มันวัดยังไงพี่ยังไม่รู้เลย K เค ดี เกมเนี้ย
ใช่พี่ใช่
กี่ตัวไม่รู้อ่ะ
มันเอา assist ผสม
บางคน
ว่านะ
รวม
บางคน เค ดี ร้อยกว่าก็งงเลยมันไปได้ไงวะ
เออ
ใช่เหรอมีเหรอ
มันงงๆไงไม่รู้
มีพี่มีมี
เย็ดเข้
ไออัตรา เค ดี ตอนหน้าโปรไฟล์เราพี่
โหเออใช่ใช่ใช่หมายถึงร้อยหนึ่งอ่ะมันมีเหรอวะ
มันเอา assist รวมไปด้วยแน่เลย
แล้วก็อันดับด้วยอันดับที่เวลาเรา เพื่อนเรายิงอ่ะ
assist ต่อรวมแน่ๆเลย
ก็แบบว่า
อืม
แม่งเลยลดยาก
โอ้โห
โซนมาร์คส้มมันไม่ฟาร์มสักหลังเลยนะพี่ปั๊บอะ
ได้แฟร์ว่ะ
โซนซ้ายรีโฟก้า
ถ้ายิงนอกวงมันจะมันจะไอ้นี่ปะ flare แดงอ่ะ
พี่ฟังหรือเปล่า
ได้พี่ได้ได้ได้เหมือนกันได้แฟนเหมือนกัน
อ๋อ
มันได้เหรอ
ได้ได้พี่ไม่ไม่มีรถไม่มีรถไม่ฟาร์มเกมนี้
โอเค
โอเคยิงละ แต่จะรอไอ้เหี้ยลืมไปวงบีบ ไม่นะ
ไม่เจอมินิเลยเว้ยฮะ
พี่ดินปะพี่ดินกับพี่เกมปะคิดปะปั๊บด้วย
ไม่ไหน
เดี๋ยวเป็น attacker
อืม
ไทเกอร์ เล่นไหนพี่
อืม
วงซ้าย
เล่นไหนดีเล่นไหนดีเล่นไหนดี
ไหนเดียว นี่บ้านเทพเลย อย่าพึ่งนะ ช้าได้ช้า รอ flare ก่อน ไม่ตกเป็นนาทีเลย เอดับ เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
อยู่นี่เลย
พี่เล่นเลย
แมนชั่นพี่ไม่เล่น
พี่เล่นนะ
รับได้ปะล่ะ
เพราะเกมพี่เล่นเลยเพราะไม่เล่นเกมเนี้ยมันเบาๆนะ
พี่ไม่เล่นไม่ยิงยาก
จริงพี่
แบบมันน่าจะแบบพับเดียวลง
เจอเบอร์ริวบอกด้วยนะ
ก็สามสามเมตรอะพี่
บริวเอ้ยไอ้นี่เหรอไอ้ดับเหรอ
ไม่ดับใช่ใช่ใช่ ถ้าโดนก่อนนะถ้าหัวก็เม็ดเดียว ร่วง ไม่เจอกระทะแล้ว นี่กระทะคอน
หาอย่างยาก
จริงพี่
ของแรง
ลองไปพี่
มันก็จะหมด
รับหน่อยรับหน่อย
เออ
ขึ้นบ้านบ้านมีคนยิง
ขอเปลี่ยนรถก่อน
เฮ้ยทั้งซ้ายขวาเลยระวังด้วย
เรื่องพี่เกม อ่า อย่างเยอะ
อะไรนะพี่เกม
ในบ้านพี่มีคน
โอเค
ยิงหมดเลยบ้านสี่ก็มี
โอ้ยคนเยอะนะวะตรงนั้น
แล้วเราขึ้นมาอย่างนี้ได้ปะ
ไปเลยสามตี้สามตี้
ขับไปอย่างนั้นได้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว
ยิงเข้ามา
ไอ้เหี้ย
เอา
ไม่แต่มันเสี่ยงยิง
ยังไม่ขึ้นรถ
ยิงตรง
เอ้ย
โอ้ย
เลย
<laughs> ไอ้
เฮ้ย
พี่
เหี้ย
มันมีคนนะ
ขับเออขับขับขับตรงเขาเลย
เฮ้ยมาอ่ะ
ขึ้นขึ้นหลังเขามาขึ้นหลังเขา
ไอ้ตรงนั้นพี่เกมตรงที่พี่เกมไอ้เนี่ยมันยิง flare เขียว
รถเปลี่ยนไปหน่อยไม่มี
โอ้วงไปอีกว่ะ กัดก้าบ้านนี้แล้วกัน
ลายมูฟ้านี่มูฟได้ใช่ไหมพี่เราได้มูฟไป
ใช่ใช่ใช่มันไม่มีคนครับ
ใช่ใช่
ได้ปั๊บได้
ทำมองฟ้าทำมองฟ้า
ลองลองลอง ตัวลักกี้อะไรเนี่ย โจ
เฮ้ย มาได้ยินเสียงรถปะ คือของมาวะ
ไฟอินไม่ดินไอ้เหี้ย
ข้างหลังใช่ไหม
เออแล้วรถกูดับอีกไอ้ควยเอ้ย
รอดปะ ฟ้าตรงเขาเขามาฟ้ามีคนนะ
อืม
ระวัง มันน่าจะขับมา
อืม
แต่ห่างๆไว้ดีกว่า อุ้ย
ฟ้าขับขึ้นนี่เดียวาพี่
โอเค
เดี๋ยวไปหาเลย ไม่ใช่
ต้องมา
ง่ายกว่า ถ้าโพไม่มีจะดีมาก
บ้านที่น้าประตูปิดอยู่
เมื่อกี้พี่ขับมาแถวโบสถ์ไม่ยิงพี่
ๆไอ้แล้วก็กะเพราเนี่ยพี่ตัวดีเลย
ไปถึงแล้ว
บ้านที่น้าปิดอยู่ดิ
เออกะเพราไม่แน่
ได้อยู่ทำได้
ไปแล้วจ้า ร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่รถคว่ำ
เหี้ยมีทุกปืน
มีมินิไหม แล้วก็คูณด้วยพี่ไม่มีสโคป
ไม่มีเลยยกเว้นปืนเคอที่มันสำคัญสำคัญนะ
พี่บ้านบ้านเทพพี่ดินอ่ะมีคนยิง flare
พี่เกมใช้ปืนเคออะไรอยู่อ่ะ
พี่ใช้ ดี พี อ่ะ
ดีพีข้อ
เออ ดีจัดเลเซอร์ด้วยเคาะด้วยอ่ะ
พี่เกมไม่ใช้สไนอ่ะ
วัฒนายเดียวนะพี่
เนี่ยเนี่ยสไนเนี่ย
ใช่
บ้านนี้มี
นี่ไงพี่เกมมินิเอาปะ
ไปกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮียเลโซน
มามาเมื่อกี้มาบอกปืนอะไรนะ
เนี่ยพี่เกมเอามินิไปดิเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นสไน
อะไรวะ ไอ้เหี้ยเลสโซนไอ้สัตว์
แล้วใครเล่นอยู่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลองดูศพไอ้บอทตัวนี้ก่อน
อ่าฮะ
อืม กดทิ้งไม่ได้ที
เกี่ยวบอทตัวไหนวะ
ยิงอะไรไม่แตกสักอย่าง ฮ่า
เออาร์ครบสาม ยิงโคตรยาก
เหี้ย เอาอะไรมาเล่นปืนเคาะก็ได้มาเล่นปืนอะไรอยู่อ่ะ
มาเล่นมินิเดี๋ยวมาเล่นสไนอ่ะ
เล่นได้เหรอ
ได้ดูคนแปลก
มีคนมี flare เขียวยัง มีใครมี flare เขียวยัง
เนี่ย ห้องน้ำ
ทิ้ง flare ปะ
มีพี่ airdrop ตกใกล้ๆเราเลยบนหัวเนี่ย ได้เวลาดู
ปั๊บ
scope พี่ ไอ้นี้ scope
บ้านนี้น็อกบ้านนี้น็อก
เฮ้ยไอ้ดอก
เห็นตัวเดียวอ่ะ
ไอ้ บอกว่าหัวเลย
ตายละ บอทเหรอวะ
เกมวางพี่
เจ๊ดับอีกแล้วว่ะปั๊บ
ปรับเล่นก็ได้มาพี่พี่พี่มาเอลอาร์พี่
โอเคมา
ไม่มาทีมมินิไม่ให้พี่ก็ได้มา
มินิอยู่กับพี่เกม
สมองให้ลูกหนึ่งเหี้ยเดี๋ยว
อ๋อโอเคไม่เป็นไร คอมเพนคอมเพน
เอาส่วนมาพี่เอาส่วนมา
โอ้ย ไม่ไม่ปั๊บ เฮ้ยปั๊บเก็บไว้กับตัวปั๊บก่อนก็ได้
เฮ้ยซ้าย
อยู่กับอยู่แล้วอยู่กับอยู่แล้ว
บ้านฟ้ามั้ง
โอเคเดี๋ยวพี่ก่อน
ยิงคามา
เข้าซ้ายหน่อย
โอเค
ซ้ายล่าง
มาร์คฟ้าเลยพี่
วง
ซ้ายเหรอ
วงไปสามจีเปล่า
ไปดิ
นี่พี่พี่พี่
เฮ้ย
สวย
เหมือนบนเขาเลยว่ะ หลุมเดิมใช่ปะ
ใช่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 
นะ ไปแล้ว
พี่เก่งมากพี่ ปั๊บพาซิ่งพี่เก่งขับนี้ดีกว่าปั๊บขับปักกี้ให้
ว่าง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 
เออจะตีลังกาแล้ว
อ่ะ เรียบร้อย
เศษ
บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์
พี่เล่นหลุมเดิม
ไว้เปลี่ยนเอาดาเซียดีกว่า รอด
พี่ล็อกรอบๆให้ปั๊บ
แปดเลยเหรอวะ แพลวสุดเลยปะ
อืม มีแล้วพี่เข้าแล้ว
ไม่ไม่
สั่งสั่งโล่มาแล้วกัน สั่งโล่สั่งกระสุน
สั่งโล่มาอีกสองอัน
ปึ๊บปึ๊บ
น้ำมันเต็มด้วย
ปึ๊บ ตาเสียใครวะปรับใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่รถสี่อ่ะไม่ใช่
รถซี่มารถซี่มา
ไม่สี่ไม่ใช่ครับไม่สี่ไม่ใช่ครับ ได้ยินแล้วพี่
ขับไป
มีคนยิงมานะพี่ ไม่ใช่ยิงโดนกูอยู่เลย
โดนหัวนัดนึง
เก็บรถหน่อยเก็บรถหน่อยเก็บรถหน่อย
มันขับไปชนม้าขวาม้าเขียว
หลุมล่างอ่ะหลุมล่างเก็บรถได้
ในหลุมพี่อ่ะขึ้นได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโลกกูสองอันโดนยิงตก โอ้
บ้านนี้มีว่ะ
Enemy location confirmed.
โอ้ย SKS กากยิบหาย หน้าต่างนี้เลย
Check my mark.
ปืนกระป๋องปืนกระป๋อง
เออ
โอเค
ปืนฉีดน้ำไอสัตว์
ปืนปืน
เขาตกไปแล้ว
ตรงนี้สโมกเห็นปะ
Enemy location confirmed.
เห็นไม่เห็นเห็นสโมกแต่ไม่เห็นคน
อยู่ข้างล่างเลย
อ๋อเห็นแล้วพี่ แม่งโคตรย้อย
สองเมตรสองเมตร เจ็บสัตว์
แม่งโคตรย้อย
แดงแดง
ทำให้ทำให้ทำให้ เนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะตี้หนึ่ง
โอเคพี่โอเค
มันขึ้นไปยิงใครไม่รู้อ่ะ
หลังเนินไอพี่มีมีมีนี่ตรงนี้ตรงนี้วิ่งอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังต้นไม้ลงเนินไปแล้ว
หลังต้นไม้ละ วิ่งขวา ขึ้นมาแล้วพี่วิ่งซ้าย ผมแม่งแมปบั๊กไม่เห็นละสโมกขึ้น
ระวังบ้านนะ มันไม่ได้ขึ้นว่ากำจัดใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
พี่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงตรงมาเลยปั๊มยาอยู่โคตร timing อุ้ยแล้วจับตลอดการ เอ ดับเบิลยู
โดนไปนัดหนึ่งอ่ะ
กระบอกนี้
กระสุนโคตรช้าเลย
โดนไปนัดหนึ่ง
พี่ขวาวิ่งตัวหนึ่ง ปุ้งเน้นเน้นโดนเม็ดหนึ่งพี่ นี่แน่เดี๋ยวหลังต้นไม้ยังอยู่
เฮ้ยแป๊บนึงเสียงรถ
ก็เหลือแปดนัดแล้ว ออกแล้วพี่
รถมากว่าปะดูหน่อย สองนัดแล้วปั๊บ สวย รถขับไป ข้างบน
ไหนไหนพี่ดูให้อยู่พี่ดูให้อยู่
ตรงนี้มี ข้างบนมี
อ๋อใช่เห็นเห็นแล้ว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 
เม็ดนึง เฮ้ย
ไอ้โดนนัดนึงโดนนัดนึง
ละละทวยมึงจริงเลย
ไอ้มีตัววิ่งเข้าบนมีตัววิ่งเข้าบน
นี่แน่เต็มเต็มหัว น็อกพี่ตัวนั้นตรงนี้เต็มเลยชุดพราง
เดี๋ยวละ เม็ดนึง
โดนเม็ดหนึ่งพี่เม็ดหนึ่ง
น็อกข้างล่างข้างล่างข้างล่างอีกข้างล่างอีกข้างล่างอีก
สวยพี่มี อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนะไม่ทัน
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เอ็นวีเหลือสองนัดพี่
สั่งมาได้ปั๊บสั่งมาได้ บ้าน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 
โหพี่ ตังค์ไม่ถึงอ่ะขอร้อยหนึ่ง
พี่มีเจ็ดสิบว่ะเอาไปเอาไป
พี่มีหกสิบ
ไอ้ของครับขาดห้าบาทพี่ขาดห้าบาทไอ้ขาด
มาพี่เบียร์มาพี่เบียร์
เอ้ยพี่มีพี่มีปั๊บ
อืมขอบคุณครับ
เหลือบ้านนะ
โอ้ย มันแพงนะวะ ไอ้เชี่ยพี่แล้วตกเสา เก็บได้ไหม
ไม่
ได้เลยว่าได้ได้
ลอยไม่ได้นะอุ้ย
เฮ้ยนอกนอกไอ้นี่ออกมา มาร์กเหลืองแล้วเล่นได้นะต้องเอารถไปบังอ่ะ
โอเค
ตรงพี่เกมยังเล่นได้อยู่ใช่ปะ
ได้พี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเสาอยู่ตรงเสา
เออเล่นเล่นตรงพี่เกมก่อนก็ได้
ปั๊บไม่เห็นตัวพี่พี่พี่ดินอ๋อเห็นแล้ว
ไอ้ตัวนึง
แต่ยิงไม่ได้ น็อกหมดพี่หมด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 
อะไรนะพี่เกม
อุ้ยเจ็บ
ไม่ใช่มั้ย
โอ้
มีตัวยิงมาพี่มีตัวยิงมา
โอ้ยใครยิงกูนี้
Enemy location confirmed.
มี เอ ดับเบิลยู
เฮ้ยเคเฟดแคนซาร่าว่ะ
โอ้ย
ย่อดิ
โอ้ยเชี่ยเจ็บ
แม่งใช้คูณสี่โคตรน่ารำคาญ
มันยิงปั๊บได้ไงอ่ะ
อยู่ข้างบนไง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเอ้กระสุนเอไปตกข้างบนด้วยกูว่าแล้ว
เออ
แม่งเรียบร้อย
ใจเย็น
มันยังไม่เห็นเลยมันยิงมาได้ไงไม่รู้อ่ะ
เราอยู่หลุมอ่ะ เราขึ้นไปไม่ได้ปะ มาถ้าชนมาร์คเหลืองมันจะเป็นไงวะ
มันน่าจะเป็นไอ้ที่รถตอนแรกอะ
เออ
อยู่บ้านเหรอวะบ้านสองหลัง
อะไรครับเนี่ย
กดได้อยู่
อ่าถอยถอย
มันอยู่เนินล่างอยู่บ้านล่างเนี่ยประมาณมัดเขียวพี่
โอเค
เฮ้ย
อ้อมขวาไปเล่นได้หรอมะ
ลงเราเถอะ
บ้านนี้บ้านนี้เต็มเลย
สวย
เฮ้ยสวย
ไปเลยปะ
บ้านนี้บ้านมัดเขียวพี่
หายแล้วเกม
ใช่ใช่บ้านบ้านมาร์คบ้านมาร์ค
เกมลงมาก่อนลงมาก่อนเฮ้ยหลัง
ไอ้ตัวชุดเนี่ย
เฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
มาดิเฮีย
ตัวเดียวตัวเดียว
อย่างคมกูบอกเลยช็อตเนี้ย
ระวังหลังยิงระวังหลังยิง ระวังหลังยิงสมองก่อนสมองก่อนสมองก่อนมันมันขึ้นบ้านยิงได้
หันต่อมินิให้พี่เกม
แต่พวกมันต้องออก ไอ้เหี้ยรำคาญคูณสี่มาก
แป๊บนึง
ยิงโคตรยาก ตรงม้าเล่นได้นะแถวม้าเล่นได้อยู่เป็นเป็นเนิน ระวังโดน
พี่มันมาพี่ดินมันมา
สองสอง
ออกขวา มันไปเล่นหลุมเราเว้ยมะ
สี่สอง
เป็นสองเหรอเมื่อกี้ปั๊บตายด้วยเหรอ
พี่ปั๊บตายก่อนพี่อีก
เอาเหรอ
แต่ยิงปั๊บได้ยังไม่รู้เลยเนี่ย
มีปีนบ้านยิงเลยแบบ
เล่นหลุมเราหลุมเก่าอะ โห
ผมเก่าเรามาเล่นไม่ได้นานหรอก
มันต้องออก
มาลองขวาดีๆแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้มาร์คเหลืองมันน่าจะวิ่งมาแถวมาร์คป่ะ
ไม่ไม่ไอ้มาร์กเหลืองก็แหละขับรถมาเล่นหลุมเรา
อ๋อมันมันจะไป จาก
พี่ดินเล่นน้อยคนเดียวนะจะติ่มกัน
อืม เดี๋ยวพี่เปิดจุดให้มันรู้ก็ได้
ผมพี่ไปดู
หมามันขยับ
ดูจอดิ
ขยับแล้ว
น่าจะเหลือตี้มันตี้เดียว
ไอ้เหี้ยปืน
ตรงไหนมะ
ข้างหน้าเนี่ยเหลืออีกตัว
หลังพี่มี
พี่ดินเล่นของพี่ดินไปเลยหน้าพี่ดินมีตัวนึงอะ
แป๊บนึงเงียบก่อน ตัวพี่สองตัว โอ้ยเหี้ย เล่นเลยมั้ย โอ้ย
มาดีแล้ว